สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาพามาเที่ยวตลาดปากน้ำกันนะคะ กับมีของมากมายหลายอย่างให้ได้เลือกซื้อกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นปลาหมึกแห้งนะคะ แล้วก็ปลาแห้ง ปลาตัวน้อย ปลาตัวใหญ่ มีกันเบิดนะคะ ปลาหวาน ปลาเค็ม มีมากมายหลายอย่างให้ได้เลือกกันค่ะ แล้วก็มีหลายร้านกันนะคะ สองฟากข้างทางนี่ก็แบบขายของแบบเยอะแยะกันเลยนะคะ ก็สิเป็นอาหารทะเลซะส่วนใหญ่เนาะ ตามที่ให้เห็นนี่นะคะ ก็มีหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งร้านอื่นต่อไปอีกค่ะ ช่วงเฮามานี่เป็นช่วงบ่ายๆ กันนะคะ เป็นช่วงบ่ายๆ เนาะ คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดกันนะคะ คันช่วงเช้าๆ นี่ก็สิเยอะแยะกันนะคะ ก็สิมีแบบเป็นอาหารทะเลซะส่วนใหญ่เนาะ มีทั้งขายปลีกขายส่งกันนะคะ ส่วนร้านทางนี้ก็สิขายแบบปลาสดกันนะคะ ก็มีทั้งปลากระพง มีทั้งปลาทูกันนะคะ ใหม่ๆ สดๆ กันแบบนี้เลยนะคะ สดมากเลยค่ะ ก็มีทั้งของสดกันค่ะ